Hello, my name is Kantapon Nilsson. My nickname is Ricard. I am in Pattanawit School. I am in grade 3/1.
大家好，我叫刘永熙，我在帕塔纳威小学，我3年1班。
Today we will take a tour of the school behind me. And let's go!
โรงเรียนพัฒนวิทย์ เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 มีพื้นที่ประมาณ 6 ไร่เศษ ตั้งอยู่เลขที่ 114 ซอยนนทบุรี 46 ถนนสนามบินน้ำ ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีดร.สุขภุคยาภรณ์เป็นผู้ก่อตั้ง และดร.ชาติชายภุคยาภรณ์เป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา และมีดร.สุมนาเสือเอก เป็นประธานบริหารสถานศึกษา ปัจจุบัน ดร.พิสิทธิ์ผู้รอด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์โรงเรียน หนุนคุณธรรม กิจกรรมเด่น เน้นพัฒนาสมอง เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์ดี ดนตรีเด่น เน้น3ภาษา คำขวัญประจำโรงเรียน หลักสูตรก้าวไกล สร้างวินัยการเรียนรู้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนพัฒนวิทย์ เน้นการเรียนการสอนแบบผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้นวัตกรรม สุขเรียนรู้ในการพัฒนาสมอง เพื่อให้มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ มุ่งเน้นในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการอย่างเหมาะสมทั้ง3ด้าน มีทักษะในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง กล้าแสดงออกบนพื้นฐานของความเป็นไทย โดยครูที่มีความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพครู
เดี๋ยวเราไปพบกับท่านผอ.นะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนพัฒนวิทย์ กระผมดร.พิสิทธิ์ผู้รอด ผู้อำนวยการโรงเรียน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับในการนำเสนอข้อมูลโรงเรียน ในเรื่องของการบริหารจัดการ ก่อนอื่น ผมต้องกราบขอบคุณและระลึกถึงพระคุณ ของผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ ท่านดร.สุข พุกยาภรณ์ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะใช้การศึกษา มาพัฒนา ประเทศชาติ รวมทั้งท่านดร.ชาติชาย พุกยาภรณ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่กำกับ และมอบนโยบาย ในการบริหารจัดการ ของโรงเรียน รวมทั้งประธาน โรงเรียนกลุ่มทางเลือกในเครือไทเทค ท่านดร.สุมนาเสือเอก ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน ทำให้กิจกรรมของโรงเรียนนั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ โรงเรียนพัฒนวิทย์ เป็นโรงเรียนหนึ่ง ในกลุ่มโรงเรียนทางเลือก School of Intelligence Skill โดยมุ่งเน้น ในการจัดการศึกษาเน้นทักษะ ในศตวรรษที่ 21 การเรียนการสอนของเรา Focus on KAT KAT คือมีองค์ประกอบใน 3 ด้าน ตัวองค์ความรู้ knowledge ตัวกิจกรรม activity และการดูแลคือ take care เรามุ่งหวังจะให้ลูกๆของเรา เรียนอย่างมีความสุข พร้อมกันนั้น จะมีสติปัญญา และในเรื่องของทักษะสังคม เพื่อจะส่งให้เขานั้นได้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต เราดำเนินการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 เราเน้นในเรื่องของการสอนภาษาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน เราจึงจัดโปรแกรม Intensive โปรแกรมในเรื่องของภาษา โดยแต่ละชั้นเรียนนั้นเราจะมีคุณครูต่างชาติเป็น Master Teacher และมีคุณครูไทยนั้นเป็น Assistant Teacher ที่จะคอยดูแลนักเรียนทุกคน ผมในนามของคณะบุคลากร โรงเรียนพัฒนาวิทย์ ขอให้ทุกท่านได้เชื่อมั่น ในความมุ่งมั่นในการทำงานของโรงเรียน สมกับที่เราเคยพูดเสมอว่า เราให้มากกว่าความรู้ ดูแลใกล้ชิด พัฒนาวิทย์สร้างชีวิตคุณภาพ ในเรื่องรายละเอียดต่างๆต่อไปนั้นท่านคงจะได้รับทราบในลำดับต่อไป ขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
ลอล่ารู้ไหมกิจกรรมของโรงเรียนเรามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างหรอ
ลอล่าพาไปดูกันนะ
กิจกรรมของทางโรงเรียน นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการเข้าร่วมกิจกรรม ได้แสดงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการ ได้แสดงผลงานด้วยความภาคภูมิใจ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมลอยกระทง กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมวันวิชาการ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ฝึกเรียนรู้จึงเกิดมาเพื่อพัฒนาร่างกายอารมณ์จิตใจ ให้อยู่ร่วมกันภายใต้การทำงานของสมอง สมองมีเอกลักษณ์ สมองต้องการรางวัล สมองรับรู้ข้อมูลได้จำกัด สมองปรับและเปลี่ยนแปลง สมองค้นหาความหมาย
กิจกรรมที่นี่มีเยอะมากเลยนะลอล่า
ใช่เลยลิกา
แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จิตใจ ให้อยู่ร่วมกันภายใต้การทำงานของสมอง